เอาล่ะครับ วันนี้ก็เกม Minecraft กันเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวขอ ให้เขาดู skin ใหม่ของผมก่อนนะฮะ ดู skin ฮะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ เออ เนี่ย ก็นะฮะ นั้นเดี๋ยว มันแบบยังไงแบบ SkyWars มีแบบ เอ่อ Build Battle เอ่อ เวลาสร้างบ้าน นะฮะ โอเค แข่งกันสร้าง โอเค วันนี้ก็ผมก็มา SkyWars นะฮะ โอ้ มันขุดหลุมไว้ว่าผมก็เคยโดน โอเคฮะ Play again ใหม่ อ่ะโอเคฮะเขาเรียกว่าเป็นการบั๊กของเกม อย่างหนึ่งนะฮะ นั้นเดี๋ยวขอตัดภาพนะฮะ เอาละฮะ ก็ มีแต่หีบนะฮะ โอเค ถามว่า SkyWars ผมเล่นเก่งไหมก็ ลุ้นเอา <laughs> ว่าผมเล่นเก่งไหม โอเค โอเคฮะ เนี่ยข้างล่างด่านเนี้ยผมแบบเนี้ยผมไม่ชอบมากเลยนะ SkyWars ด่านเนี้ย โอเค ขโมย เบาๆไปขโมยของคนอื่นเลยกันนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ด้วย เดี๋ยวให้ไอพี โอเคฮะ เมื่อกี้ตกตายฮะ ได้ของดีนะฮะแต่ตกตายเท่านั้นนะ
ก็มี
อะไร มีผู้ผู้เล่นมาใหม่นะฮะ <laughs> แล้วเขาก็ชื่อ บอกประกาศชื่อด้วยฮะ
สองสามไม่รู้จักครับผม
<laughs> โอ้โห คนที่สร้างสรรค์มากนะ ที่คุณบอก อย่างนั้น
น้ำแต่
โอเค แบบสกายวอลผมเล่นมาสี่รอบแล้วนะฮะ
เอ้ยช่วยด้วย
สิบกว่ารอบแล้วนะฮะ
ช่วยด้วย
โอเคกันต่อ
แม็กนี้ก็
แมงโก้แค่เดียว แล้วก็มีชุดเกราะต้นขา โอ้ใครตี โอ้โอ้โอ้ใครตี ใครตี เอามาเอามาหาเรื่อง เฮ้ย สกายวอลมันห้ามตีกันนะเว้ย จริงๆนะฮะ ผิดกฎกันจริงๆนะฮะผิดกฎอะไรเลยกันขนาดนี้
เอ เอ
ผิดกฎมากนะฮะ โอเค ขอให้ของดีเถอะ โอ้ ของดีอย่างนี้พลาดไม่ได้นะฮะ ดีใจมากเลย โอเคใส่ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวคนแม่ง มาตีเราก่อนนะฮะ โอเคมีลูกธนู ยอดยอดอย่างนี้ยิงยิงคนได้มั่วเลยฮะ โอเคขนมปัง โอเคมีดาบยอดถือไว้ก่อนนะฮะดาบ โอเคจะฆ่าไปก่อนเหมือนกันนะฮะ ในการจะย่าง <laughs> โอ้โอเคฮะตอนนี้เราจะให้คนนู้นนะฮะ โอเค ตกไปแล้ว ผมก็จะใช้ ความสามารถพิเศษของผมนะฮะ การว่า โอ้ความคิดที่ดีมากเลยฮะ
แล้วมึงดิ
โอ้โห ว่าต้องให้ไอพีไง
เออเอามาดิ
เอาไม่ได้โอ้ ไม่น่าเลยฮะ โอ้ คุณนะฮะ
ไป
ในเกม ไม่ต่อยต่อย โอ้โอ้เขามั่วเขามั่ว โอ้สับ จริงเลย โอ้ดูของก่อนคิดเทศหรือไม่โอ้ก็ใช้ได้นะ อืมดี เออไม่เออก็ถือว่าปานกลางฮะ แต่เมื่อกี้ดีโคตรโคตรดีโคตรโคตรแต่ถ้ามีเกาะไดมอนด์โอ้โห ทำได้เลยฮะ อาหารนี่ต้อง จำเป็นต่อสุขภาพมากนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอใส่ชุดเกราะก่อน ชุดเกราะไม่ครบนะฮะขาดโอเค เออมีแค่สามหลอดชุดเกราะ ก็จบไปนะถ้ามันไม่เป็นถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับก็ จะ ช่วยไม่ได้นะฮะโอ้ อีกแล้ว ปวดหัวกับไอ้แมปนี้มากเลยนะฮะแมปนี้จะไม่บอก ไอ พี นะฮะหาใน YouTube เอาเองมันมีอยู่นะฮะ โอเคมันมีมีอยู่อะหาใน YouTube ดู ผมก็หาในก็หาใน YouTube เอานะฮะ แจกเซิร์ฟเนี่ย โอเค ตึบตึบ Copper Stone Iron Stone โอเคดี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  โอเคนี่ยกสีเขียวให้เลยนะฮะ สุดยอดแต่ลูกไม่มีนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ โอ้เยอะกว่าเดิม ขาดไปชุดเกาะอีกอย่างนึงครับ <coughs> ไอไอ เราก็จะเทพแล้วนะฮะ อย่าง ไม่มีสิ่งใดก็ได้นะฮะ ย่อโอ้โอเคเจอของพอดีอีกแล้วอีกแล้วโอ้โอ้อืม โอ้ โอ้ยนกกิดว่ะ อ่าสวัสดีฮะขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีฮะก็คือ แม่งแมปนี้แม่งปวดประสาทได้แมปป่วนประสาทนะฮะก็หาใน YouTube ดู นะฮะไอแมปนี้แหละปวดประสาทที่สุดในโลก นะฮะคนไทยเล่นอยู่นะที่ผมมองมีเซิร์ฟอังกฤษก็มีคนไทยเล่นอยู่บ้างก็สำหรับวันนี้ฮะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับตู้